ขันสมุติว่าเฮือนดินนี่เจ้าอยากได้ลังไงซั่นไดครับบ่ไดอยากได้รังไงบ่ไดอยากได้รังไงอยากได้ซั่นใดประมาณจากเสาจะต้นประมาณเก้าเสากับอเอาประมาณเก้าเสากับอเป็นอย่างไรคือวอยากได้ประมาณเก้าเสาว่าซั่นนั้นก็พออยู่แล้ะซั่นนั้นก็ข่าวดียังอยากกู้บ่อยากกู้อาอยากกู้บอซั่นเนาะอาข่าวดีนั่นก็ ท้าผูญ่เพิินใหเน้เมแม่บุญมาแจ้งข่าวดีเจ้าว่า สบายดีสบายดีสว <m> ัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมากบการกับซองสาบสนมาบ้บนเท่าอีกแลวพี่น้องเลยพ่องับก็สับสนมาเนี่กคะเสีเข้าไปหาทางน้องน้งฝนพี่น้องมื้อนี่เนาะทางผูใหญ่หรือว่าทางเกย้ายไห่ทางสับสนีีมาแจ้งข่าวดีน้องน้องฝนพี่น้องเ้ยข่าวดีอย่างนั้นก็มีแต่ไปฟังน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ในกาสิเขาไปแจ้งข่าวดีน้องสะคอนว่าข่าวดียังสะบุนก็นสิไปบอกพพ้อมๆกันทีเฮาไปหาทั้งน,องนอง้องน้ำฝนนั่นแหละ,ละก่อนอื่นสิเข่าไปแจ้งขง่าวดีสะบุญก็ต้องขอบุณขอบคุณไปทั้งเอ้ยกับไอ้เด้อที่ไว้วางใจเนาะอย่างไดอันนี้ก,สกาาส็สะบุญก็เห็ุทำตามทงผง้ใหญ่เพิ่นพี่น้องไอเพิ่นบอกสะบุญมาสะบุญก็ต้องทำตามเนาะอ่าเพราะว่าุ้ญหญ่ยเพินิน แจ้งให้สบุญไปแจ้งสบุญก็ต้องไปพี่น้องเลยว่าจางไดนั่นก็ไปฟังน้ำกันเนาะว่าข่าวดียังขอบุณขอบคุณหลายเ้อเลยกบให้เนาะขอบุณขอบคุณทั้ง fc เก่า fc ใหม่ที่เข้ามาติดตามและก็ให้กาลังใจทางสบุญเนาะที่เหมาะเบียกเหมาะงานให้เฮ็ดจังได้กลับไปฟังน้ำกันพี่น้องว่าสบุญสีมาแจ้งข่าวดีน้องนำฝนเรื่องอยังเนาะตอนนี้ทางทีมงานเนาะทางเพื่อนค้ากำลังเปลี่ยนฟ้า เพื่อนหายน้องน้ำฝนโย่พี่น้องเลยแต่สะบุรกะสิไปแจ้งข่าวดีอีกเนี่ยนึงเนาะส่วนเพิ่นสอสนแซมเพื่อนซ่านนั่นกะเป็นหน้าที่ของเพิ่นกะอีกแบบนึงข่าวดีของสะบุรน,นี่กะอีกแบบนึงคนละอย่างกันส่วนเพิ่นเฮ็ดเบียเพิ่นกะให้เพิ่นเฮ็ดไปตอนนี้ทีมงานเพิ่นกะมีหลายขู่ลายคนเนาะอ่าทีมงานของเพิ่นพาก,กันเปลี่ยนฝาเฮือนหายทางน้องน้ำฝน,นนั่นแหละพี่น้องเลย ฮาจังได้ก็เข้าไปเบิ่งน้องกันเลอพี่น้องเด้อว,ว่าสมุนสีแจ้งข่าวดียังนะพี่น้องไปทีนงานพรอมหน้าพรอมตาการแซ่เซลล์สมแซมฝาเฮือนฝาจานของน้องนั่งฝนพี่น้องเลยตามที่สมุนได้ถามกับทางพ่อแล้วเนาะบอน,นี่กับแมนนะพี่น้องเลยนี่บอลน,นี่กับแมนโอ้แมนเบิดเนี่ยเลยดินของเราอันสมมิเราปลูกเพื่อนบอนี่ก็ได้ได้นอนกักซัพเนี่า อย่างเดียวคืเซลอยู่คนพาคกันเพชรทางน้องน้ำฝนเนาะยังเลยผู่ยังบระธานในเรี้ยวได้ทางน้องน้ำฝนยังมาเดี๋ยวสิเพชรยังเด้ยังยี่ละโดยสบายดีเมื่อยปะเมื่อยบ่บ๊อบปันได เมื่อยได้ตามบึงใวบาบ่ปันไดเมื่อยได้หนึ่งวอแบบแบบเฮ็ดเวียกไรปรับหนักปรับลังเนาะเฮ็ดกินเฮ็ดยู่บ่ล่ะโดยเฮ็ดยั้งให้เ่นกินเน่แต่มันจะมีโคจิรอแล้วก็ตัดขัวจิรออีกขัวแล้วแหละโอ้เมื่อยื้นนี้ที่หาจัได๋กาพักก่อนในเด้อล่ะเด้อโดยอ่ะแม่บุญถามทั้งฝาเฒ่าบะเรื่องดินเนาะพุ่นแน่เราอะ เป็นมอบให้เจ้าบุเลยเราอะถ้าภัยง่ายยังกะมึมีปัญหายังเหรอเจ้าได้เงินเราเราบอกนะโดยมึงมีปัญหายังเราอะทางพี่กะผูรักผูเราอะเพิ่นเข่าแล้วเราเพ่อนฟาเนี่ยังกําลังเข่าเร่าค่านเพิ่อนสอมแซมเพื่อนซ่านให้น้องเพิ่นี่ได้เพื่อน้องเอ้นดินนะบุเมนหอมได้นอ่ะละเนาะโดยตอนนี้ทางเพิ่นเซลๆอยู่ผูเพิ่นกะถ่ายคลิปของไฟของเล่าเฮี่น้องเลยแต่ละคนกขนาที่ของไฟของมันเนาะ เดี๋ยวแม่บุญกับมีเพียกมีแนวสีมาแจ้งเจ้ามาเนี่ยมาบอกเจ้าข่าวดีให้เจ้าผพี่ดินบอลนี่เนาะนังเนาะโดยพี่ก๊อกอันนี้พี่น้องเอ้พี่ก๊อกอันนี้แล้วกับผู้เจ้ของสาวน้ำพลอนาสาวอันเตีวสาวจ้อยผู้บอลน้ำกอกเล่าผู้น้าละเนาะโดยเบิ้งสีหยางไปเบิ้งปะพาเราเบิ้งก่อนพี่น้องเลยฮะพี่จ้ะฮะท่างนี้ก่อนอืมเมื่อยที่มานี่ที่ เลยจังหวะบอท่านได้กินเข่าจักอย่างเมื่อย่ะกินแล้วกินแล้โดยอ๋อนี่เดิแม่นอะไรบ้ากุ๊กมาหนีิกุ๊กหนิอืมอืมอืมกันกุ๊กก็นี่แหละกดยอันบอลเสือฟาดนัอะไรบ้าโดยโอ้กุ๊กงนี่นี่กันพวกเพื่อนหลังไม่ใช่มองนี่ก็ได้ดินี่โดยเนาะล่ะเนาะอืมอืมจากได้จีบเพื่อนดินอืจากได้ เพิ่นกำลังสอมแซมเพื่อนนั่นหลักนั่นให้นัานละเนาะโอ้เน้องดินแล้วคุณเนี่ยเห็นบอกไอ้ก็ของน้องจอยเพื่อนแหละอ่าก็ของน้องจอยอะไรก็ตัวนี้นั่นแหละโดยต้นจำปาพี่น้องเลยทางเพื่อนกะใกล้สิแล้วแล้วบ่ฮะกำลังแล้วข้าหนึ่งอย่างอีกขางนั่นโอ้เดี๋ยวนี้นะเพื่อนแยมทั้งหัวโดยอือ ทางบ่าวตาเฮ็ดยังเด้ก้มเงยก้มเงยอยู่นะเฮ็ดยังกล้างขี่เตรียมกล้องโอ้ยนะ <laughs> เห็นวไรจะกินข่าวสี่ยแห้งน้ำรถเอื้อยฮันเดอร์ก็ติดเข่าแมนว่าวันละกันเอาบ่าให้ได้คันกินยังไงให้ <laughs> อือโอ้เนาะตามทีท่เฮาได้คุยกับพ่อเฒ่า,าเล่าเล่าวา่า ่มีปัญหานี่แหละเนาะเจ้ามั่นใจว่าเจ้าซียู่นี่มั่นใจมั่นใจเลยอมั่นใจถ้าว่าสมมติมีผู้ใดผู้หนึ่งมาให้เจ้าไปได้ไสลูกบอกไปจังใดก็ซียู่นี่จังใดก็ซียู่นี่เลยเสียงเพลงอ้าวเวมั่นใจเนาะล่ะเนาะอาฉันั่งขี้ยนเนี่ยบุญยันเจ้าเมื่อยนั่งเสาเสาจอยเลยนันั่งเนาะ อ่า้านจ้ีน้อยเจ็บจังไดเนาะบ้านนะีน่ความคิดเจ้าตอนนี้เป็นแน่ใดตอนนี้เมื่อความรู้สึกความคิดอยู่ตอนนี้คิดความรู้สึกดีใจแห้งที่มีนามมีฟ้ามีฟ้าไม<ด>หดมดีใจแหง้งโดยอืมดีใจแห้งแบบบ่้มบ่นบอลเทียบเลยปะโดยอ๋อก๋อแ่แรกในแถมจะได้นอนอันทีนอนอีกโดย จกแบบบรินอนพี่ช่ไหมเจ้าบนเรงของนอนหน้าน้ำผัวเจักบอกนอนนอนจกมานอนจกคืนเนี่ยอยู่เือันนี้บางทีกับทิมานอนบางทีบางทีแบบมือนี่มานอนเพือนคืนนี่ไปนอนหน้าบอกคืนมนคือนีนอนหน้ามือนี่ว่าที่นอนเพือนเจ้าว่านอนหน้าคืนีออกไปนอนน้ำกันออกไปนอนน้ำกันเลยเนาะฮะหนาวเลยหนาวเลยหนาวเลยแล้ว่ะ มานั่งต่อกันดิพี่ก่อนบบบนี้นาว่ะนาก็เพิยงเพิยงไฟเปคนว่ะอ่ากินข้าวกินหน้านะบ่อีละเจ้าในวันนี้ฮึกินแล้วแม่นบ่จนมาเมื่อยบ่ได,ดก้กินข้าวบ่จักคาเฮตเวียอือ่ากินนี่นั่งนอนคนไปทุละก็เลยมานั่งต่อกันอยูน่นี่พี่น้องเลยวานนี้เนาะนะ,ะดีใจสุดๆแล้วว่ะมีอัน ได้ฟ้าเือนไม่คนสีบ่ได้สาดตรเข่าเนาะโดยนคนสีบ่ได้ศาสตรเข่าแล้วน้ำก็ได้บันนี้ใช่ได้เพราะหมอเข่าใส่ให้โดยดีใจสุดๆันเรื่องเพื่อนดินเพื่อนโดนนี่ก็ะพี่น้องไอ้คนเพื่อนดินเพื่อนโดนนี่สมมติว่าอยากได้เพื่อนดินนีน่เจ้าก็อยากได้เยอะทีละทีผ็มีเงินเห็ดเนานะโดยขัมมนสมมติว่าเพื่อนดินนี่เจ้าอยากได้หลังใหญ่จันเด บ่อดดอยากได้ล so ังไงบ่ได้อยากได้ลังไงอยากได้ซ้ำได้ประมาณจากเสาจ็ต้นประมาณเก้าเสากับพอเอาประมาณเก้าเสากับพอเป็นอย่างไรคืออยากได้ประมาณเก้าเสาว่าสานันก็พออยูแหละสมนันกับพ่อยูโอโหอแต่ว่ามันได้เทื่ดินเนาะอันนี้สมมติถามกลามผู้ซึกของน้องอยากได้ประมาณเก้าเสาหรอเปล่ากันสิ้อหาเสาซิมันไงพอกเนาะ อยากอยู่สองคนกับลูกกับผัวกับเม่สนะิเนาะเยเพื่อนใหม่ก็มีเพิ่นเปลี่ยนฟ้าให้แล้วพี่น้องอันนี้ทั้งสมบูร์สามองคผู้ซึกงน้องว่ถาถ้าว่าสมมติว่าเพื่อนดินเนาะน้องอยากได้หลังไง่บน้องก็บโบอยากได้อยากได้เก้าต้น,น,นข็จะเป็นเพื่อนดินเนะาะบบซูงก็ะยาบ่เลยอขอแต่มาเก้าต้นก็อพอะนี่หละเลยอ่ะพี่น้องเลยเนาะ เคยฝันอยู่ว่าเคยคิดเคยฝันไว้ว่าโอ้ยอยากได้เพื่อนดินเพื่อนยังอยากได้เพื่อนเพื่อมุ่งจะสีเคยอยู่ว่าเคยคิดอยู่แต่ว่าก็คิดไปคิดมาแล้วกะว่างว่าสี่่ได้แล้วแหละ้ะเลยเออแต่ก่อนก็เคยคิดแต่คิดคิดแล้วก็บ่ได้ก็เลยเศร้าคิดเลยอ๋อก็เลยเศร้าคิดถ้าถ้าเป็นไปได้ก็มีแต่อยากได้แต่เก้าต้นซ้ำนั่น ดูซิบหาต้นกับปอยากได้เป็นได้คือปรอยากได้สิมหาต้นแต่มันใหญ่เกินเขามันใหญ่เกิน,นมันใหญ่เกินนองคันอะเมือนความนอนเนาะก็ดีเลยพี่น้องไห้ํากับลูกเขาอ่าสั้นสั้นแหละพี่น้องไอ้ความคิดแต่ละคนมันบอกคือกันเนะาะถ้าคิดไปมันกับบสมดังใจเขาคิดจะได้คิดได้ซํานีอันนี้เขามานั่งทายคิดอยู่พี่ได้พี่น้องลอ้พือนองอยู่ปุก เพราะว่าท่านทีมงานเพนกาลังเข่าฟ้ายู่ทางสมบุญก็เลยอันส่วนน้องมานางอยู่นี่เนาะ่ะเมีบุญสีทามมโตวันนี้อาถาว่าเมื่อใดเมื่อเนื่องมีผููใหญ่จะบุญคนใส่เพื่อนดินให้เจ้านี่เจ้าซีดีใจบ่ดีใจดีใจ<อ>ลูกสีเฮ็ดได้ๆความคิดของลูกแถว่าเพินสีมาเห็ดเพื่อนใหน้ลูกสิคิดได้ๆจ้่คิดว่า พี่ชื่น้องพี่ชืมีบุญไล่แหละที่มีผู้ใหญ่คนซอยเห็ดแหงดีใจดีใจนั่นแหละเนาะอ๋อ่ะบอกเป็นอย่างพี่น้องเลยขอให้ควมฝันควมตั้งใจควบวางไหวขอให้เป็นจริงนั่นแหละเด้อแต่ว่าส่วนผัวน้องนี่ไม่ได้มานั่งน้ำพวันไทยท่างพุทพี่น้องเนาะยันว่าใส่คือบุเห็นผัวน้องนั่งโผล่มาซะนะอ่ะเอาจังสิถ้าว่าอยากได้เฮือนดินเนาะ เดี๋ยวมีเมีเม,ม่นี่เม่บุญมีผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนมาให้เม่บุญอ่าบอกข้าวดีเจ้าข่าวดียังอย,อ,อ,อยากพู้บออยากกู้อยากกู้อะไนเนาะอข่าวดีนั่นกาทางผู้ใหญ่เพื่อนให้เม่เม่บุญมาแจ้งข่าวดีเจ้าว่าเพื่อนสิซื่อเสาเงื่อนให้เจ้าสีเอาจากต้น เอาเก้าต้นเอาเก้าต้นอ้าบานนี้สิเอาเก้าต้นบ่นี้เอาทั้งเอฟซีเอาสีว่าจังไดบานนี้อันนี้กะความคิดของน้องสิเอาแต่เก้าูต้นพี่น้องเสาเฮื่นสิบสองก็บ่าเอาซิบหาก็บ่าเอาเอาเก้าต้นพ่อพี่น้องอันนี้ความคิดของน้องเนาะอ่ะเม่บุญมาแจ้งให้หูว่าสิมีผููใหญ่ใจดีซื้อเสาเฮื่นให้เจ้า น้องบอยากได้ลายต้นเดี๋ยวแม่บุญสิไปคุยกับผู้ใหญ่เพื่อนให้ว่าเพื่อนสีให้ซื้อจากต้นแต่ความคิดของน้องนี่คือเ้าต้นนั่นแหละเนาะโดยแต่ว่าถ้าซื้อเสาให้แล้วแต่ตอนนี้ที่แน่เน่นะผู้ใหญ่เพื่อนคววมคิดคิดไว้นะเพื่อนสีซื้อให้เจ้าน่ะชิบสองต้นเอาบ่เสี่ยว่ะิบสองต้นหรือเสี่ยวเอาต้นถ้าถ้าเป็นแบบนี้ก็อยากไปเก้าต้นก็พอแล้วจิตใจ โอ้คิดเก่งใจแต่ผู้ใหญ่ค่วงคิด่นนิสัยสิบส้องแต่น้องเหลืออเอแต่แต่ก้าต้นพี่นอ้องอะว่าเป็นยังขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่คนสิตัดสินใจให้นะเมื่อนี้แม่บุญมาแจ้งว่าผู้ใหญ่คนสีซื่อเสาใหา้แต่ซื่อเสามาแล้วเนาะแม่บุญกาบฮูบ้ดอกว่าเพื่อนซีเฮ็ดขึ้นให้เจ้าฮอดคันใดเล่ะเด้อที่ซื่อเสามาป้าไห้กะเพื่อนหลังนี่กับ่บได้มาง ยังหายสมเจ้ายอนอยู่คือเก่ามีแต่สื่อเสามาเลยมาปะเมียนถาว่ามีงบมาแต่มีนได้เฮตโตถาว่าทางซ่องใดมามาเฮตซอยกันมันแล้วก็ด,ดีคว่มคิดของผู้ใหญ่นี่หายเจ้านะสิบสองต้นแต่เจ้าเลือกเข้าต้นแม่นบอ <laughs> เดี๋ยวเม่ยซีหายผู้ใหญ่คนตัดสินใจและก็ให้ตัดเอฟซีคนตัดสินใจแต่ว่าเมื่อใดนั่นเะมยุนเสียมากะ่ะ มีแต่ติดตามเบิ้งน้องกันเละเด้อโดยอืมประทับนี่แหละพี่น้องเรื่องเฮ็ดแล้วบ่แล้วนาะกัไมีใจติดตามเบิ้องน้องกันเนาะทีนี่ปใหญ่เพิ่นมาแจ้งว้ว่าให้สั่งมาไหว้ก่อนเพื่อนน้องกัอยู่นี่ไปก้อนบบได้มางดอกเพือนหลังเก่านี่เนาะเดีอว่าอยากให้สมแทมหลังเก่าบ่แบบนี่กะบขึ้นอยู่กับผู้รักผุ้หญ่เพื่อนเนาะโบตะเฮดรยังนะนะพี่ ยียนจับกล้องยี้นจ้บกล้องให้จ้งยังบ่อยากเข่าน้ำกันบ่โอ้ยอยากเข่าก็มาเข่าแล้วเลี้ยวก็ดีแล้วมาเนยมันบ่เข่าได้ผู้เจ้าไปัางผู้บังเนี่ยฮะเข่าอยู่โดยผู้ทำวาวีดกันได้ป้ะมึอนี่นั่นบัตาเจ้าบ่คิดบ่ข่อยมาแจ้งข่าวดีให้น้องนะเอออ่าคิดอยู่แล้วก็ดีใจเล่อยูก แต่ว่าแบบแบบได้ละชีพเอามาเล้โบอกยังแล้วมาแจ้งไว้ซื้อเดี๋ยวนี้น่ะน้องันแจ้งข้าวดีเสาวนี่จัได้แต่เก้าต้นนะไม่ยังได้ลายบ่คอยกับไอ้ท่านเอาให้อ้ายช่อันอันตัวปลายเป็นอันเนาะเดี๋ยวเอาเก้าเ้ผะคุหไงเพื่อนหายมาก่ะสิบสองแต่น้องนี่สิเอาเก้าไอ้ท่านหายอายอันสามต้นก็ได้เอต้าเนาะ วันนั้นข่อยกับเ่เคยเห็นนะถามอย่างน้องเพื่อนนี่แบบสีเอาจำตัวเองอยากได้แล้ววะเพราะว่าอันนี้กับโบแมนเก้าทังจัดเก้าัอันนี้เสาของไพศาลนนี้เสาของเพื่อนออง้ที่ที่แจ้งเสามามนี่โบแมนว่าสีมาเห็ดปื๊บปับลอยดอกเพื่อนหลังนั่นเพื่อนกับโบได้มากอ้าวโอ้ทำกลัวเพื่อนฮะเนี่ย มาทางไหนตั้งโอ้สิเป็นยังนั่งาเอาว่กล้ามาสบายดีก็อำก่อนข้าวนึงอยู่ไหมจะคุยบปทำแม่แม่อยู่นั้นโอ้ยถามเนี่ยมาสบายดีพี่โดยอ่าอ่ะไอ้เจ้าไปทำแม่แล้วเออเพราะว่าแม่เป็นจะคล้องเพื่อนทางน้องคนกายากตอนนี้เขาก็เลยแจ้งแต่กับคุณนี่กับพวกเป็นยังนะว่าตาแต่ยังดีได้เฮาก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นกะ้เป็นกาก้าเส่ากะเอาก้าเสู้แต่ว่าเจ้ากับทามผู้ใหญ่พิ่งพื้นแนนให้ผู้ใหญ่เิ่นตัดสินใจอันนี้คือความคิดของน้องคอยว่าเป็นยังคืออยากได้ก้าแล้วว่าเก่งใจเพิ้นล้วว่าก้าเส่านี่กะพออยู่แล้วสินะความคิดของน้องนะแต่เป็นยังที่เขาซื้อมากอ่ะบมได้ว่าปุ๊บปับขึ้นรถมันต้องรอให้มันครบมันยังเนาะถ้าทางใดนีกับมาเพิ่มกันก็ดีนะบาตา ทั้งใดเมียนเพื่อนหลังนี่ก็บได้มากให้เพื่อนพักเพื่อนเศร้ามีแต่ห้เอาเสามากอเมียนว่าเพื่อนสีเฮ็ดขึ้นเมื่อใดตอนใดกับมิทิฏตามเมืองน้ำกันอย่าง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 กับเฮาบ่มาหุ้มบ่มาตุ่มลุ่มกันอ่าบ่มาช่วยกัน่บแลี้วได้เมียนเมียนแต่ว่าเอออ่ามาฮับมาหายชื่อจางกันไปบเล้วเนาะทวมพุพับหรือว่า ตักน้าให้ตักกลัวมันขึ้นคือเป็นว่าโอ้แม่แม่มันลงเลยตักเกือบบัวทังเนาะกรตักเกือบบัเทิงได้โดยโดยอันนี้ที่เฮามาแจ้งกับบัเม่นยังดอกกูใหญ่เพิ่นแหละบัตาเพิ่นกะนั่นไปแจ้งอันข้าวใเฮนี้อยากซื้อเสาให้น้องสินะเพิ่นว่าเฮาก็เลยว่ะเฮาก็คีนใจบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดเพียกภายนี่นะอ่าเฮาก็เลยว่ะถือโอกาสนี้มาแจ้งไว้ซะเมื่อใดสิมาจังมาเบิ่งนํากันอีก อ่ามือเวียดกับผู้ยืนเกาก้อดๆพี่พู้พี่น้องเไงแลารย์บอกน้องคนหน้ะเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นเต็มใจให้ได้น้องเพราะว่าเขาเ่ได้ขอเพิ่นสงสารเนาะเพื่อเพิ่นอยากให้เขาด้วยความเต็มมุ่เต็มใจนะครับน้ำใจเพิ่นไว้เนาะโดยสิสิไปฮอดไส่ฮอดใส่กับอันนี้เขาเป็งท่านผู้นะแตเพว่อเพิ่นให้เขาครับน้ำใจเพิ่นไว้ก่อนเนาะโดยแมนบ่ได้คือโต๊ะก็ไม้คือเสาแต๋วบ่ เป็นจ no ังได้มาแจ้งมาบอกว่าส like ิซ <k os ir> ื Alright, ้อเสาให้บ่๊ะใหม่เลยใช่ไหมแต่เตาคือโต๊คงใหม่นี่ล้วว่ะแจ้งข่าวดีแบบบ่แจ้งข่าวน่ะบ่ได้ตกะเราเอาเสามาเลยคุตกคือโต๊คงใหม่นี่ล้วว่ะแตอดีใจเนาะล่ะเนาะโดยอะดีใจนํานด้วยละเด้อโดยโดยนะมื้อนี้ก่ะสิบอกผู้ใหญ่เนาะผู้เพิ่นสิซื้อเสาให้บ่ตาก็คือสิฮู้ดีดอกบ่ตาเอ้ยอ่ากะถ้างั้นแม่น้อยมีเงืนแล้วกั ถ้าโดยกับไอ้ที่น้องไซเพิ่นเนาะรวมกันคือเก่าอ่าเพิ่นก็เลยว่าอ่ะไปแจ้งไว้ซาเฟินว่าปู่ใหญ่แหละเกิดแม่กันเกิดน้องเพิ่นแล้วบ่แล้วก็บมิตรที่ตามเบิ่งน้ำกันแล้วเฮาก็เป็นสะพานบุญให้เนาะเพิ่นให้ซื้อเฮาก็ซื้อเนาะบาตาเนาะเพิ่นให้แจ้งเฮาก็แจ้งก็ซื้อบาตาเว้าเนาะตอนนี้ทางน้องคนเราก็ยังมีผู้คนเข้ามาหาหลายอยู่โดยสวัสดีเมื้อใดมื้อหนึ่ง ผู้คนมาข่มาหาแล้วอยากอยากเท็่เพื่อนหัวหันจะเปลี่ยนไปได้เนี่ยแม่แม่แม่ที่เขาแจ้งมากอะคือคันมากกับมาไหวตัวนั่นกับเมียนทันจ้างเมียนทันเมียนเข้าไว้ได้มากตัวนั่นก็ให้เพคนยู่เพ้คนพักยู่หันเขาเอาดินเอาเสามากองไหวถามีงบมากฮ่ะกับสร้างตั้งขึ้นเนาะอันนี้ึอันดินนี่กูเป็นดินเจ้าใช่น่อเนาะเป็นดินของนาบ่าวนาบ่าวโดย หักแต่่นแบบทาให้นออยูบอเป็นยังนออยูได้ามีปัญหายังกะ่นบ่ให้มีปัญหาไปประกันกับเพิ่นได้ถามถามเพิ่นเบิแล้วบอกจ่าเล่าว่าสิกินน้ำซาบานลระวะคันว่าเรื่องดินนี่สิให้นอกจากว่าน้องนี่สิหนีไปเองล่ะว่ะเพราะว่าน้องนี่โบแมนโบแมนลูกแท้ๆของเมเฒ่าเด้ นอกจากว่านอกนี่สินีจากนี่ไปน้แม่บ่ได้เราคันยูนี่นื้แม่ได้เราบ่มีไผยมาญาติเราข่อยทานนะแต่ว่าให้เราเส้นนั้นบดบันทึกนี่แล้วบ่เส้นบ่หม้อบ่ข่อยยังมีชีวิตอยู่เราอะแต่ถึงจังใดคันข่อยไปกับแม่ให้ลูกกือเก้าเราอะพอว่าเราก็บ่มีลูกบ่มีเมียมมันวะเราก็โตคนเดียวนะอาศัยว่ากินน้ำลูกน้ำลานไปเราก็ได้โดนโดน โดยอ่ะมาแจ้งไว้ก่อนนกเมื่อคืนขอบุญขอบคุณแน่น้อยพองวนพอที่อีหละร้องบอกนุกอ่ะนกเมื่อคืนนกโดยอ่ะนั่งน้ำกันปลาตายขอบใจหลายๆเด้อแม่น้อยแม่น้อยพองวนพอทวนพอที่ที่เมตตาสงสารน้องอยากซื้อเท้าให้ทป็นไงคะขอให้่อและแม่ไอ้มีแต่ความสุกขและแข็งแห้ง ความเจ็บบ่ให้ได้ความใครบ่ให้มีเด้อพ่อเด้อแม่เด้อแต่ก็าอายนํามแต่ก็ขอให้มีแต่วความสุขขอให้แข็งแรงเดินทางไปทางใดก็ขอให้มีแต่ความสุขไปทางใดก็ขอให้มีแต่แต่บุญวาสนาและเ้ามาในชีวิตแต่กะขอขอบใจเหนบุญน้าหลายๆคนที่มาแจ้งให้น้องหูออโดยค่ะคือเจ้านี่ก็เอิ้นพอ่อเอิ้นแม่ลยลูกเดเอ พ่อเพิ่กนกัรุ่นพอ่อรุ่นมแม่อะไรเพิ่นกันตามพี่น้องหรือว่าพ่อแม่น้อยพ่องวนนี่เป็นพวเมียแหละหอพอที่นี่เป็นน้องเพื่อนเพิ่อนก็เลยช่วยกันอยากซื้อเสาหานะวาตตาเลยทรงทบใจกันเอามามากไว้ก้อนว่ามันฉิโตไปฮอดคันใดกะมีติดต,ตามเบิ่งน้ำกันอีกเอาป็ไดนเนะาะแมน เริ่มแล้วมันกาวขึดหนี่งแมนสมมติว่าเนาะบาต้าคอยเอาเสามาเนาะเจ้าได้ค่าสร้างมากนี่กะได้อุปกรณ์มากก็ตั้งได้ไลยเรื่องเฮือนนี่ตั้งขึ้นเป็นโค้งห้างแมนมันมีเะเกินเลยโดยโดยนะจังไดกะบ่าฉันนี่แหละคอยกับบอต้ามีแต่ทั้งน้องเพิ่นให้ไปพูดก่อนเพราะว่าทางทีมงานเพิ่นกะหลายๆคนรออยู่เนาะ Ừ, ทางเฮือนซานก็นเห็นอยู่เป็นปั่วเป็นยังแะดเด้อเด้อนะจังได้ก็สบายดีปะล่มนระ,ะยนกเลยสบายดี่ดะโอเคพี่น้องไลยนะืันนี้ทางสบุญก็มาแจง้งข่าวดีให้น้องเพิ่นเรื่องเศาเนาอทางปู้ใหญ่เพิ่อนอให้สบุญ แจ้งสิบสองต้นส่วนน้องพัดยังได้เก้าต้นเนาะพี่น้องเลยอ้าจังได้กับพิจารณาน้ำกันเด้อสร้างสมบูกับขึ้นดูกับคุณลักคุณใหญ่คือเก้าเนาะอ้าคอนฉีดเจบคลิปสมบนต้องกับขอบุญขอบุณไปทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเนาะที่ไว้วางใจมอบเบียกมอบงานให้ขอให้เอื้อยกับอ้ายจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงก้มเจ็บอย่าสุดได้ก้งไข้ย่าสมิงเด้อปรารถนาจังได้ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นารถนาเนาะ ไปมาทางใดก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับตธุรกิจการงานใดก็ขอให้ราบรื่นขอบคุณขอบคุณรถซีขอบคนทพี่พ่อท yeah. ี่ตามและให้กำลังใจนะขอบคุณขอบคุณรถซีเก่ารถซีใหม่เด้อที่เข้ามานาไปแล้วพี่น้องขอบคุนไม่คิดน้าสบายดี